สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ชอบมะขามเฒ่านะฮะ ช่องใหม่นะครับ อี พี นี้เป็นช่องใหม่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้ว ก็เริ่มทำมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกเช่นเคยนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกเช่นเคยนะครับ เหมือน อี พี น้องใหม่นะครับ ก็เริ่มนับหนึ่งขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะฮะ เพราะช่องเก่าโดนแบนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ก็เลยต้องทำช่องใหม่ขึ้นมา ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้ว พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกับผมได้เลยนะครับ ช๊อปมะขามเฒ่าช่องใหม่นะครับ เบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ให้หน้าช่องแล้วนะครับ แล้วก็เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มีรูป คิว อาร์ Code ของ ไลน์ แอดเข้ามาเลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้มีของสวยๆหลายชิ้นนะครับ บอกเลยมีของสวยๆหลายชิ้น ก็เอามาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะฮะ ที่ติดตามกันมานะครับ มี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่นะครับ เริ่มโทรมาสอบถามกันแล้วครับ เพราะว่าช่องเก่าผมโดนปิดกั้นการมองเห็นนะฮะ ก็เลยไม่มีใครมองเห็นกันก่อนเนี่ย อี พี อ่า ช่องเก่าผมไล่ไปถึงประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ อี พี แล้วนะครับ ก็เสียดายเหมือนกัน เสียดายผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามมีเกือบพันแล้วนะฮะ เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำช่องใหม่ขึ้นมานะฮะ ก็หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่เจอช่องนี้นะครับ ช่วยกดติดตามเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ช่วยกดติดตามเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อจะได้เห็นของดีๆนะฮะ ผมก็หาพระบ้านๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ก็หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามกับผมได้เลยนะครับ ช๊อปมะขามเฒ่าช่องใหม่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้ว นี่มาเริ่มกันรายการแรกเลย นี่ครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ นี่นะครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ นี่นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ตะกรุดสามนิ้ว ลงรักนะฮะ ถากลงรักนะครับ หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะฮะนี่ รายการแรกเลยนะครับ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะฮะหาไปใช้บูชานะครับ ดอกนี้บอกเลยสวยมาก สวยมากๆนะครับดอกนี้ สมบูรณ์ด้วยสามารถเอาไปคล้องใช้ได้เลยนะครับ ใส่หลอด ใส่หลอดพลาสติกซะหน่อยนะฮะ เอาไปคล้องใช้ได้เลยนะครับ นี่นี่เป็นรายการที่สองอันนี้เป็นแหวกม่านข้างเม็ดหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะฮะ พิมพ์เล็กนะครับ นี่ พระเป็นเนื้อดินผสมผงนะครับ นี่จะให้ดูความคมนะครับ คมมากๆบอกเลยคมมากๆ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะฮะติดตามอยู่จะรู้นะครับว่าผม ก็ชอบหลวงพ่อกวยนะครับ ชอบหลวงพ่อกวยด้วยเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยศิษย์หลวงปู่ศุขนะฮะ อยู่ คือวัดวัดเนี่ยวัดเนี่ยอยู่แถวแถวบ้านผมทั้งนั้นเลยนะครับนี่จะให้ดูความคมนะครับ นี่นะครับ หากพี่ๆท่านไหนชอบนะฮะอยากได้บูชาก็ติดต่อสอบถามกันใครกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็น ปางซ่อนหา เนื้อเมฆสิทธิ์ นะฮะหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับนี่เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะฮะจะให้ดูด้านหลังก่อนเลยอันดับแรก เดี๋ยวมาลุ้นด้านหน้ากันมีรอยจานด้วยนะครับมองกันดีๆมีรอยจานนะฮะ เนื้อเมฆสิทธิ์จะออกเขียวๆนะฮะ นี่ นี่นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงปลุกเสกนะครับ ปางซ่อนหาหลวงปู่ศุขนะฮะ หากชอบกันหรือ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ พี่ๆนี่อันนี้เป็น คุดแบกแท่นหลวงพ่อปานนะฮะ อืม คุดแบกแท่นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์คีคุด นี่นะครับ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อืม พระสวยดูง่ายนะฮะพระผมสวยดูง่ายนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดด้วย <coughs> นี่อันนี้เขี้ยวเสือนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะ หากพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ ศิลปะการแกะแบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่จานเต็มตัวนะครับนี่มีรอยจานนะฮะ ได้ไปก็ คุ้มนะครับเขี้ยว นี่ มีสองตัวนะครับ ได้มาสองตัวเลย นี่นะครับ หากพี่ๆท่านไหนชอบนะสายเครื่องรางของขลังนะครับนี่ ดูเลยครับ มีสองตัวนะครับเขี้ยวหลวงพ่อปานนะฮะ นี่นะครับ งานแกะศิลปะงานมือนะครับนี่ สวยๆเลยครับ ให้ดูนะ แกะสวยมากนะครับ นี่ อันนี้เป็นคดนะฮะคดมะพร้าวนะครับ แกะลาหูนะฮะ อันนี้น่าจะออกวัดศรีสะทองนะครับ นี่นะครับ นี่ ดูปิดทองมาทองยังเก่านะครับ แกะเต็มลูกเลยนะครับลูกอมนะฮะลูกอมคดมะพร้าวนะครับ นี่ แกะลาหูเต็มลูกเลยนะครับ ข้างในมีเสียงนะครับ ข้างในมีเสียงนะครับมีมีข้างใน มีกิ่งนะฮะกิ้ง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 ข้างในนะครับ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับกับช็อปมะขามเฒ่านะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วเดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกเช่นเคยนะครับ ก็ จะลงเรื่อยๆ จะลงเรื่อยๆนะครับมีของมาใหม่ๆก็จะลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากพี่ๆชาว YouTube นะครับทุกๆท่านนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เพื่อชมคลิป ต่อต่อไปของผมนะฮะผมจะหาของดีๆสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกและทุก อี พี นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ